สวัสดีครับพบกันนี้แล้วนะครับกับพวกเราสองหมอลงทุนจากเพจสองหมอลงทุนนะครับวันนี้ก็มาพบกันในซีรี่ย์ดีๆที่ชื่อว่า MACD 3 นาทีรู้เรื่องนะครับรายการที่จะนำคุณผู้ชมผู้ฟังเข้าไปวิเคราะห์สินทรัพย์แบบกูๆนะครับแบบเพื่อนเล่าสู่เพื่อนฟังดูจิตวิทยาตลาดผ่าน indicator MACD โดยใช้แอป TradingView กันนะครับวันนี้สินทรัพย์กูๆของเราคืออะไรไปดูกันนะครับเป็น หุ้นขนาดกลางนะครับใน SET Index Thailand นะครับหุ้น BIG นะครับ หรือว่าหุ้น Big Camera Corporation จำกัดมหาชนนะครับ เพื่อนๆบางท่านก็คงเคยได้ใช้ผลิตภัณฑ์ใน ธุรกิจในร้านเขาอยู่เหมือนกันนะครับผมโดยหุ้น BIG นะครับเป็น ผู้ค้าปลีกอุปกรณ์ถ่ายภาพและ โทรศัพท์เคลื่อนที่นะครับโดยเขาก็จะมีสินค้า IT อยู่มากมายหลากหลายนะครับสมัยก่อนเขาก็ทำเรื่องของขายกล้องแล้วก็ accessory ของกล้องนะครับตอนนี้ก็มาขายโทรศัพท์มือถือเพิ่มเติมด้วยนะครับก็เรียกว่ามีผลิตภัณฑ์หลากหลายทุกยี่ห้อดังๆนะครับผม ไปดูตัวงบการเงินกันเลยครับงบการเงินนี่พบว่าเติบโตนะครับ 12% ไตรมาสต่อไตรมาสนะครับ Q on Q นะครับผมตัว กำไรเพิ่มขึ้น 122% Q on Q เลยนะครับตัวหนี้สินลดลง เกือบ 1% นะครับ 0.9% นั่นเองนะครับตัว Equity สินทรัพย์นะครับลดลง 4.7% ก็ถือว่าเติบโตนะครับประมาณสัก 10% ต่อปีก็ถือว่างบใช้ได้นะครับงบดีนะครับไปดูตัว valuation กันนะครับ valuation และ PE ยังไม่ปรากฏน่าจะเพิ่ง turnaround นะครับตัว PBV book value อยู่ที่ 1.59 เท่าก็ถือว่าตึงๆนะครับนี้ ก็ได้ประมาณ แพงกว่าเจ้าของ 1.5 เท่านั่นเองนะครับ book value 1.5 ก็แปลว่าราคาได้แพงกว่าเจ้าของเจ้ามือ 1.5 เท่านะครับ DE ratio 0.68 ถือว่าดีนะครับเพราะว่า DE ratio ก็บอกว่าการเป็นหนี้เป็นยังไงบ้างถ้าน้อยกว่า1นี่ก็ถือว่าน้อยนะครับ 0.68 ก็โอ้ถือว่า สภาวะค่อนข้างดีน่าจะทนทานต่อสภาวะเศรษฐกิจผันผวนเช่นนี้ได้ดีกว่าตัวที่ DE ratio มากกว่า 1 หรือมากกว่า 2 นะครับตัวยิวปันผลยังไม่มีมาให้นะครับ น่าจะเพิ่ง turnaround นะครับจากโควิดนะครับผมอ่ะยังไงก็เล่นกันได้นะ valuation นี้ก็ในทีม turnaround นะครับนะลองไปพิจารณากันดูไม่ได้ชี้นำนะครับผมนะไปศึกษาเพิ่มเติมกันต่อได้แต่ถ้าอยากจะเข้าออกตามกราฟก็ไปดูกราฟกันเลยนะครับตัวกราฟ time frame มันเพราะว่ามีการตัดขึ้นของ MACD line เส้นสีน้ำเงินตัดเส้น Signal line สีแดงขึ้นไปมี histogram สีเขียวแต่ว่า แท่งสีเขียวนี่เริ่ม drop ลงแล้วก็จากเขียวเข้มกลายเป็นเขียวอ่อนอย่างนี้ก็บ่งชี้ว่าเป็นขาขึ้นนะครับแต่เป็นขาขึ้นที่กำลังอ่อนแรงสายเทรดต้องระวังใน time frame ใหญ่ time frame มันนะครับเมื่อไหร่ histogram สีแดงก็ออกนะครับ sell นะครับ Time Frame Week นะครับมาสวยนะครับ Time Frame Week เนี่ยถ้าท่านใดเล่น Time Frame Week เนี่ยมีการตัดขึ้นของ MACD line เส้นสีน้ำเงินตัดเส้นสีแดง signal line นะครับมี histogram ติ่งแรกนะครับบ่งชี้ว่าเป็นขาขึ้นสัญญาณ buy week แรกเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆเล่น Time Frame Week ก็ต้อง buy follow buy ซื้อนะครับ เมื่อไหร่แดงก็ออกนะครับ histogram แดงก็ออกนะครับ ได้เท่าไหร่ก็ได้เท่านั้นนะครับ Mindset สายเทรดนะครับ เล่นอย่างมีวินัยนะครับ ถ้าเป็นเล่น Time Frame Week ถ้าเพื่อนๆเล่น Time Frame ย่อย Time Frame Day เป็นยังไง Time Frame Day มีการตัดขึ้นของ MACD line เส้นสีน้ำเงิน ตัดเส้นสีแดงลายสีแดงขึ้นไปมี histogram สีเขียว strong นะครับ เข้มขึ้นสูงขึ้นเหนือน้ำบ่งชี้ว่าเป็นขาขึ้นที่แข็งแรงทีเดียวนะครับสำหรับ Time Frame Day นะครับยังไม่มีสัญญาณออกสัญญาณ sell แต่อย่างใดใน Time Frame Day นะครับผมก็ไปสรุปกันนะครับหุ้น BIG หุ้น Big Camera ก็เป็น ถือว่าเป็นหนึ่งในเจ้าใหญ่ในตลาดขายมือถือและ accessory นะครับผมแล้วก็อุปกรณ์กล้องและเลนส์นะครับผม valuation ก็ถือว่าตึงๆ อยู่ในธีม turnaround จากโควิดนะครับและการท่องเที่ยวนั่นเองนะครับผมส่วนในเรื่องของ กราฟก็ สัญญาณยังมีสัญญาณ buy สัญญาณขาขึ้นใน Time Frame Day และ Time Frame Week นะครับส่วน Time Frame มันก็เป็นขาขึ้น แต่เป็นขาขึ้นที่กำลังอ่อนแรงลงนะครับผมก็ไปทำการบ้านกันต่อนะครับ ถ้ารักชอบตัวนี้ยังไงก็ขอบคุณที่รับชมรับฟังและพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ
และถ้าเพื่อนๆชอบคอนเทนต์ดีๆ มีประโยชน์อย่างนี้ รบกวนเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และติดตามผลงานต่างๆ เราได้ในช่องทางต่างๆ ดังนี้ ขอบคุณครับ